สามสิบเมษาจะไปเจอป่ายครั้งแรกเก็บความน่ารักนี้ไว้ตลอดไปนะทอได้ตื่นเช้าก็ต้องไปทำงานใช่เหมือนวันนี้เราเหนื่อยได้ตเกเย็นมาแล้วก็ต้องไปทำงานนี่เหมือนตอนนี้พี่แอร์กำลังท้ออยู่ว่าจะใส่อันนี้เข้าไปในกล่องแลกยังไงนี่นี่แต่สุดท้ายก็จะมีทางที่เราเข้าไปใส่ได้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้คิดทางที่มันดีที่สุดก่อนอโโปลาทอดทำไมเนะราซื้อกล่องกล่องแหลกไหมเนี่ยเพื่อความเท่ที่จะแบกใส่ไปงานช่วงนี้ร้องไห้ทุกวันเลยอ้พี่เมลโซดาแล้วเนี่ยไม่เจอนานมาก ท้อแท้ได้ครับทุกคนท้อได้หมดเลยแต่เราก็ต้องสู้ต่อไปเหมือนเดิมถ้าเหนื่อยถ้าท้อก็กัดฟันสู้สักครั้งมีคนสั่งน้ำพริกกากหมา mm. โรงงานเพลิงเขาขายน้ำพริกกากหมานะห mm hmm. มาก้อนคำไงอินเดียด้วย เป็นคำพูดที่อ,ออกมาจากความรู้สึกใช่ป้ายายสายอุปกรณ์ <c oughs> อุปกรณ์เยอะครับผมไม่ต้องห่วงเต็มเลยแต่ส่วนมากอุปกรณ์ทุกๆอย่างทุกๆชิ้นก็มาจากพี่ๆแฟนคลับนี่แหละครับที่คอยสนับสนุนไม่ว่าเราอยากจะลองทางด้านไหนทุกคนก็ซัพพอร์ตแล้วก็ส่งเสริมทำให้ ก็เหมือนว่าให้เราได้ลงมือทำในสิ่งที่เราชอบโดยมีพี่ๆเขาซัพพอร์ตเราเรื่องเรื่องสินของขอบคุณมากนะขอบคุณทุกทุกคนเลยที่คอยรักและซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหมือนตัวนี้เนี่ยทุกคนบอกว่าขนมมันเยอะมากเลยขนมก็มาจากขนมพี่ๆนี่แหละ ก้อนคำไม่รอดหรอก c n p Home ตอนนี้ดเดยเบนกำลังเบิกเงินไปทำน้ำตกอยู่น้ำผุดที่แรกว่าไปทำทำไมน้ำตกบอกแม่ไปทำทำไมน้ำตกมันไม่ใช่น้ำตกมันคือน,น้ำผุดม,มันก็เหมือนเหมือนกันรอวันที่กองสลักกองสลักอะไรเนี่ย ให้ไปหมุนลูกบอลคิดถึงปลายรีวิวไป้ายปลายน้อยไป้ายปลายคือเด็กที่น่ารักครับกินดีกับรางวัลด้วยขอบคุณครับ น้ำพูเหรอน้ำผุดแม่เรียกน้ำผุดสั่งมันทอดร้านเพลินแล้วรอชิมนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่อุดหนนุร้านเพลินด้วยถ้าสมมติผันตัวไปก็คงจะไปอยู่ต้มเตี้ยมแถวบ้านนี่แหละส,สงการเยวอือ สมการปีนี้บ้านสิงอยู่ที่ไหนนะถนนอะไรนะถนนโลกี้นนกเหรอ <c oughs> สมัมภาษณ์เขาก็ถามอยู่นะแล้วก็โปรโมทไปแล้วนะหนุนอยู่ถนน,นข้าวเหนียวหนุนเออโลกี้คือฝันว่าข้างหน้า99บินเฉดใช่ไหม <c oughs> ใช่ใช่ออโลกี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะคือเขาเรียกว่าอย่างนั้นจริงๆคือคนแถนั้นเขาเรียกว่างงโลกี้ <c oughs> ชื่อชื่อถนนจริงๆอ่ะชื่อถนนประชาสัราอ่าถนนประชาสัมราญอืที่ต่อมาจากถนนเท้าเหนียอีกทีอ่าถ้าสมมติทุกคนคิดภาพไม่ออกมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเก้าเก้าวินเชตแต่เป็นพวกเราเชาวปั้นสิงมอบความสุขให้ทั้งสามวันเลยเข้าฟรีเข้าฟรีข้าฟรีด้วยสุดยอดอยากสนับสนุนซื้อสติ๊กไ์นะคร อยากสนับสนุนซื้อสตรีมไท์นะครับใช่แล้วก็ไปเปิดใส่ลำโพงแถวบ้านเออเปิดเปิดเลยมีสามบม้อแล้วก็มีพวกศิลปินพวกมายราฟพวกเรซี่ล็อกซี่มาได้กับกับพวกนรองเองเรซี่ล็อกซี่ก็มาเหรอไม่รู้เหมือนกันอ่ะในไลน์อัพเขาอ่ะโอ้โหเรซี่ล็อกซี่ก็มาเมายราฟก็มาสุดยอดเมเยราฟเรซี่ล็อกซี่มีเทสมีเตสตะคุณต่อด้วยตะคุณต่อใคร ก่อนเคยเป็นสิ่งแรกที่เธอนึกถึงใช่ไหม,ไหมเออซิรรอกสิมันนีไ่ไงฉันนั่งอยู่ตอนเช้าเลียปากบ่อยๆแห้งนะเพราะาปากแห้งเรอเอาเลยเลียปากแต่บอดใหม่อ่ะเสร็จพรุ่งนี้บอดอะไรอ่ะเหมือนอันนี้แหละพี่่เอาอันนั้นไปสั่งกลับมาโอ้ก็แบบนี้แหละ เห็นเลยไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้เออก็เท่านี้เลยไหมอ่ะ,อะเสียงไปก่อนอืมปวมแห้ง้าลิมันก็แล้วนะ อยากไปปรับแป้งรีวิวชุดราบลางวันหน่อยร้อนไหมร้อนนิดนึงแต่เราต้องคลิปลุกไว้ก่อนพ่กความสมบูรณ์แบบเราก็วันนั้นคอตุมเช่มแข็งติดถ่ายเอมบีใช่ไหมเราก็เลยจัดคอตุมอยู่ที่กรุงเทพสรงเทพจะได้ อยู่ใกล้ๆเราด้วยเป็นคอตวมที่เคยแต่งให้ศิลปินลหลายๆเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับเราก็ลองดูมาพี่เบสก็ลองลองติดต่อไปเบสก็รออือรอไหมเบสก็รออือพี่เบสรอพี่พี่ป๊อกก็รอคุณแม่ป๊อกับสวยอ๋อ <laughs> ป๊อกสวยห <laughs> ายัางเราไหมดูอะไรสดนี่พูดมา มันแทบจะเดือนือนผู้ชายปกติไม่ได้แล้วไปแล้วไปแล้วหล่อมากขอบคุณครับคอสตูมทำดีมากถูกรางวัลที่หนึ่งไปจะทำอะไรเป็นอันดับแรกเหรอ เนี่ยทำเหมือนโปรเจกต์วันเกิดเนี่ยแหละโ,ฮโ,ฮโฮม่มน่แล้วก็เล่นเล่นทั่วประเทศเลยโอ้โหหมดไปก่อนแล้วทั่วประเทศน่ะ <laughs> ถูกหกล้านหมดไปแล้วสิบกว่าล้าน <laughs> แล้วก็จะลองไว้ผมยาวแล้วเห็นพี่ตอบ พี่สอไว้ผมยาวหลอนะพี่ต่อไม่ได้ยาวมากหรอกแต่เราจะเอาแค่นี้ขึ้นแล้วก็ไว้ข้างหลังที่แล้วก็จะทําสีตรไปลายมันแค่นี้ยังพันธีน้ำเงินครับ คปเวอร์ข้างกันเดี๋ยวมีมีคปเวอร์แน่นอนครับแต่รอก่อนรายการแล้วแต่ไปก็มีแน่นอนครับแต่รอก่อน <Okay. S 1> ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะจ้างไปไมานั่งดูเล่นแต่มีรางว่าปีน,นี้จะถูกหวยอยู่นะ okay. ถูกหวนี่แล้วรีบขึ้นไปกองสลากก่อนเลยสัมภาษณ์ข่าวนี่คือความใฝฝันพี่จอยกับพี่เตอ๋อก็คงจะคิดถึงเรานะเพราะฉันคือทีมที่รอเธอหลอมากแล้วก็มีพี่พที่นางน้า,นาก็ หลอนางแบบก็สวยมากเลยทุกคนดูสมาร์ทไปหมดออล่าเลยอืมแต่เขาเป็นออล่าจริงๆนะไปยืนเขาเหมือนตอนนี้เนี่ยเราสูงสูงที่สุดอยู่นะแถวแถวบ้านสิงเนี่ยแต่พอไปยืนกับเขาเราเป็นคนเตี้ยไปเลยพี่เอรเออก็แปลกดีไม่ต้องทำอะไรมากแบบงานเนจะ็ดตีคอนเสิร เออไอเราก็มียืนอยู่ตรงนี้สักครั้งนึงมีรถมาคันนึงขี่มาถ้าเดินมาปุ๊บโอ้ใครวะเป็นผองมากนะเดินมาเดี๋ยวคนนี้บอกโอ้ผ่องเลยวะใครวะเห็นแต่พวกพี่ทีมงานเขาดาราที่ว่าดาราโต้องไปซองอ่ะเขาเขาแค่ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งอะไรเลยเนาะผ่จากขนาดหน้าสดๆเขาว่าเดินลงจากรถเดม ไปเจอพี่เข้มด้วยอยู่งานนะพี่เข้มที่สงทุงแล้วหรอตัวตึงข้องเจ็ดพี่เข้มหรอพี่เข้ม,เขมสับสนมั่นใจตัวเองเยอะๆคุณก็ดูดีไม่แพ้กันเพราะมั่นใจพยายามเดินห้ามหลังค่อม ไปผูป้ชา,ชา,ชา,ชายฉานเดินยังไงห้ามสะดุดล้มมีสองอย่างใช้บอร์ดที่เพิ่งตัดมากับกับเอาไว้อย่างนี้ก็ต้องคงเอาไว้แบบนั้นนะแล้วเวลาออกไปค่อยๆไปแปะใส่เหรอใช่แล้วแต่ถ้าบอดเกา่ากับแหลกที่เพิ่งตัดมา ราาห่ขนก็พอ,น,นะอนี้เนี้ลยเหรอแก็มันใหญ่ไงแค่นี้ก็ยังแบรกจนหลังจะหักแล้วแต่อันนี้จะดีตรงที่มันมีล้อมากหนอกเพราะว่าแต่แตนั้นแลลวใส่ไม่ได้จริงใส่ไม่ได้จริงตลุยใส่ไม่ได้จริงจริอ่ะ ไปมีแผนเียมบุคลิกเพิ่มไหมมีครับแบบเมษานะแต่ถ้าปอดที่สั่งทำมาขนาดนั้นนะไ,ปไ,ไปจะไม่ไปจะไม่ต้องยกอันนี้ออกมาอย่างนี้อยู่ข้างในเลยเหรอใช่เออตั่งดีว่าถ้าอเก่าทีแรกคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะไม่คิดว่าจะเปิเปเปปดปิดแล้วออกอันนี้มันแบบ b o d ้ slam เหรอ b o d ้ slam ใช้แบบนี้ใช่ก็เขาใช้แบบอบดี้ s l ลมเนาะ อ,อุปกรณ์มไม่ต้องหว่วงครับมีแต่ศ <c oughs> ิลปินแนวหน้ากันทั้งหมดใช่ <c oughs> อุปกรณ์เราแต่และชิ้นเหมือนกีตาร์ตัวสีเทานี่พี่กิจใช้เหมือนบอร์ดต,ตัวนี้เนี่ยเ,เขาเรียกอะไรนะเ<ม> <c oughs> อฟเฟกต์บอดเ,เอฟเฟกต์ไม่ได้โดยเอฟเฟกต์อันนี้ก็ศิลปินใช้เยอะมากอันน <c oughs> ี้อืมนในทางศิลปินแนวหน้าใช้เลยใช่คนที่จัดบอร์ดนี้ให้อ่ะคนคนที่แนะนำอันเนี้ยให้ผมซื้ออ่ะก็คือ เทปหรือสเตปของพี่ปี๊ดบอดี้แสลมะเอออันเนี้ยสุดยอดเปล่าล่ะใส่อุปกรณ์ผมต้อมีการมตัดเขาไงเขาก็แนะนำอันนี้เลยซื้อเลยพี่ก็ซื้อมาให้เลยไม่ต้องซื้อครับใส่ตลอดอันนี้ก็เหมือนกันอันเนี้ยเอออันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้นี่เกือบวสามหมื่นเลยโอ้โหเกี่ยวสามหมื่นที่ได้ซื้อมาแสนกว่าบาทก็พี่แอร์ดีแหละ S <S, <t accommodate Pop keys> ทั้งไม่ทั้งเอียแต่ตอนนี้ไม่กำลังมาแล้วรอส่งมาอยู <plausible noise> <t> ่ค <t> ุณครั้งว่าไม่เท่มากเลยไม่ไปทำเป็นสีเทาแล้วบอดอันนั้นเสียงเลยหือ่มบอดตัวไหนตัวที่สั่งมาใหม่นั่นแหละบอดตัวนั้นอ่ะสีนั่นเลยโอ้ยไม่เป็นสีเทาแต่บอดอันนั้นอ่ะ ถ้ารวมราคาก็แพงนลแพงกว่านี้แล้วแต่ชอบอ่ะชอบแบบไหน,น,นอ่ะยังเปลี่ยนท่านอยู่นะไม่รู้แต่แบบนี้ก็เทแล้วเนอนะเหมือน,นกันแหละเหมือแบบนกันแต่แค่อันนั้นจะเป็นอันเนี้ยจะติดนอยู่บนนี้ยแล้วเวลาเปิดออกเนี่ยฝาไม่จะลอยขึ้นเห เออแล้ก็เท่นะมันจไม่ต้องยกไปยกมานี่เทียวยกเข้ายกออกอยู่แล้วก็เทรายตัวนี้เออเราไม่เหมือนกันนั่นแหละว่าคุณงี้ี่ก็จะไปเอาหวัอะไมาแล้วก็ที่ก็จะใสา่เธอย้อมผมสีอะไรยังไม่รู้ครับเริ่มอยู่ อยายามไปเที่ยวเกาหลีครับมองเลยแล้วกันจัดเลยมนงโน่นนนอ,อันนี้พี่แอนจะมาสอนกีตาร์ด้วยอ่อนๆกินข้าวยังยังครับ มีแพนทําเสื้อธรรมดาที่ไม่ใช่ลิมิเต็ดไหมเสื้อต่อไปนี้จะเป็นเสื้อลายเดียวจอเดเลยนะทีนี้คอมเมนต์เราไม่เลื่อนอยากดัดผมไหมทีแรกเราจะไปดัดวอลลุ่มแล้วนะเขาเขาให้ดัดไม่ได้เพราะว่าเราทําสีสบายดี ตอนนี้กำลังลองในความเป็นจริงอันนี้คือขึ้นตัวใหม่ล่าสุดไม่ไปเปบียดกับใครไม่เปบียดกับใครแต่ถ้าไปเใจอใหญ่ใหญ่ใช่ไหมอันนั้นก็เบียดนิดหน่อยนี่เราก็ใช้แค่นี้แล้วนี้เราก็อืมอย่ามันลงไปอยู่ข้างหลัง เรามีสเตตอยู่แล้วเราก็ใช้สเตตไปเลยืมสเตตเราเลี้ยงให้อยู่แล้วอโอ้โหชุดที่ไม่เตตจะส่งชิ้นเดือนนี้ครับเจ้าก้อนคำมาคอนแกะไม้ยังเลย สบายดีเวลาไม่มีคนนอนเช้าไหมก็นอนบางบางวันก็นอนไม่หลับบางวันก็นอนเร็วบางวันก็ปาร์ตี้วัน <s> เ,เกิดปีนี้แจกแพมเพิลเด็กเ็กเหมือนเดิมนะโอ้พี่โบแชคิดถึงทุกคนครับผม ต้องต่อกับตัวของมันข้างหลังหนูใช่ไหมไไเสียบไฟผมนั่งทงอุปกรณ์ไม่ไดนนอนเลยครับจ้าลกนิดหน่อยแต่ก็ได้อ่อ้า ผมนั่งทำอุปกรณ์เมดนอนเลยครับจ้า กินหมูทารอเจอกันนะครับผมเจอกันฝังงานตู้งานของบ้านสิงด้วยนะครับเ,เดือนนี้อ่ะเดือนหน้าจะมีงานไม่ค่อยเยอะเน้นเน้นอัพเลเวลตัวเองมากกว่าเน้นการเรียนบุคลิกการ เสริมการเล่นกีตาร์การร้องเพลงก็ขอบคุณสำหรับลงรางวัล LGBTQ พยอดนิยมด้วยขอบคุณที่คอยผักดันน้องคนนี้เสมอนะครับไว้พบกันนะพบกันงานใกล้ๆนี้ก็วันที่หนึ่งนะครับไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆมีวงวารมีวงชงเก้แล้วก็มีป้ายไปโอเโอครับผมปยปโอเโอไปเต็มแบนนะปนะไปโอเโอไปกับสิงแบดน รอซิงเกิลใหม่ได้แน่นอนครับผมไว้พบกันนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก5้าพันเดรอท่านเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ